เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง ก็เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บ ได้ยินเสียงบันไดเดินเดินเป็นตัวบ้านเป็นบ้านไม้อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นบันไดไม้ก็เดินเดิน พี่ก็เข้าห้องน้ำอยู่แล้วก็ทุบประตู ปึ้งปึ้งปึ้ง พี่ในใจพี่จะคิดว่าแหมไอ้เหี้ย เล่นกูก่อนเลยนะ
อืม
เพื่อน
เปิดบิลกูก่อนเลยเดี๋ยวกูเอามึงให้หนักเลย
อืม
ให้น้องเข้าใจก่อนว่าด้วยความเป็น character ของพี่ พื้นฐานพี่เนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
อืม อืม
คือ เราใช้คำว่าเราไม่กลัว แล้วเราก็ไม่เชื่อแล้วเราก็เล่นแล้วเราก็ชอบแกล้งเพื่อนนี่อันนี้เป็นนิสัยพี่ส่วนตัวแล้วเวลาที่พี่ไปไหนแต่ละที่เนี่ยมันมักจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่พี่เนี่ยเป็นคนเจอ แล้วเวลาพี่เอาไปเล่าเอาไปบอกเพื่อนเอาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับพี่ไปแกล้ง จนกระทั่งเจอกับตัวเองแล้วก็คนรอบๆตัวเนี่ยมาเจอ พี่ ไปชอบไปเที่ยวกลางคืนแถวนครปฐมที่นครชัยศรีเวลาไปเที่ยวไปอะไรกันเนี่ยกลางคืนก็
ครับ
พอตอนนั้นผับเลิกก็ประมาณสักตี 2ก็ไปนอนบ้านเพื่อน
อืม
อันนี้น้ำจิ้มเรานะไปนอนบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนนี่เป็นร้านขายของเก่าจะมีเฟอร์นิเจอร์เก่าเยอะมากอะไรมาก ลักษณะทางเข้าของบ้านหลังเนี่ยมันเป็นซอยคล้ายๆเหมือนเดิมมันไม่ใช่หมู่บ้าน
ฮะ
เป็นทางที่มันเป็นหิน แล้วก็เดินตรงเข้าไปคล้ายๆเป็นโรงงานเก่า
อืมอืม
อืม
ซึ่งเป็นตัวตึกตัวบ้านนะเป็นอาคารเหมือนอาคารพาณิชย์อะ
อืม
ที่มันต่อกันแต่ว่าที่เขาปลูกมาเหมือนไม่ได้ปลูกมาขายอะมันปลูกอยู่เอง
อืม
แล้วก็เป็นชั้น3-4ชั้นขึ้นไปสูงๆเพื่อเก็บของละของเก่าทั้งนั้นเลย
อืม
พวกชามเก่าตู้
อืม
ก็คือไม่มีคนอยู่
เก่า ไม่มี แต่ก็มีห้องเปล่าๆไว้สำหรับเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปนั่งพักไปนั่งไปนอนเนี่ยเราก็เลยไปนอนที่นั่น
อืมซึ่งเพื่อนก็เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของ ซึ่งเป็นคนห้ามพี่เองบอกว่าวันเนี้ย มึงห้ามเล่นเพราะทุกทีเนี่ยพี่ไปไหนไปภูเก็ตพี่ก็ไปเล่น
อืม
พี่ชอบโรงงานไฟไหม้พี่ก็เข้าไปเล่น
อื
หัวโจกตัวแกล้ง
ม
หัวโจก
อ่า
หัวโจกตัวแกล้ง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเล่นผีเข้าจนตัวเองป่วย
อืม
อื
อย่างเงี้ย
อืม
ม
พอเมาเสร็จก็อ่ะก็ไปนอนกันเด็กวัยรุ่น90น่ะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะนอนรวมกันพี่ก็เข้าไปถึงปุ๊บที่บ้านตรงนั้นมันเป็นร้านขายของเก่าพวกรูปปั้นเก่าแจกันเก่าอะไรเก่า ห้องนอนมันก็อยู่ชั้น3เราก็เดินขึ้นไปผ่านพวกรูปปั้นพวกอะไรพวกนี้แบบบรรยากาศ ส้นตีนมาก
<laughs> วังเวงเหรอ
พี่ วังเวงมากตัวพี่ก็คิดแล้ว เดี๋ยวกูต้องหลอก เพื่อนสักคนสองคนนะเอาให้มันมีความกรี๊ดกร๊าดเกิดขึ้น พอไปถึงปุ๊บก็ไปถึงห้องนอนก็ไปนั่งรวมกันประมาณ6คน พี่ก็เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง ชั้น3ลงไปชั้น2พี่ก็เดินลงไปข้างล่าง ในช่วงที่เดินลงไปข้างล่างเนี่ยพี่ก็เข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บ ได้ยินเสียงบันไดเดินเดินเป็นตัวบ้านเป็นบ้านไม้อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นบันไดไม้ก็เดินเดิน พี่ก็เข้าห้องน้ำอยู่แล้วก็ทุบประตู ปึ้งปึ้งปึ้ง พี่ในใจพี่จะคิดว่าแหมไอ้เหี้ย เล่นกูก่อนเลยนะ
อืม
เพื่อน
เปิดบินกูก่อนเลยเดี๋ยวกูเอามึงให้หนักเลย
อืม
อืม
เราก็เฮ้ยใครอ่ะอันนี้คือเราแกล้ง
อืม
อย่านะเว้ยกูกลัว ปึ้งปึ้งพี่ก็เอาน้ำสาด ข้าม
อืม
ห้องน้ำไป โครมเงียบ
เป็นขันเหรอ
เป็นขัน
อ๋อเป็นขันนะ
สาดไปเราก็สาดโครมเข้าไปพอสาดเสร็จปุ๊บในใจเราคิดว่าโดนยังไงก็โดน
อืม
พอโดนเสร็จปุ๊บเอ๊ะเงียบไว้ข้างนอกเปิดประตูไป ไม่มีใคร
อืม
แต่น้ำเนี่ยเจิ่งเลยนะ
อืม
แล้วก็ เป็นรอยเหมือนเป็นรอยเท้าแต่ว่าไม่เต็มเท้าดีก็เดินขึ้นบันไดไปคิดว่า ไม่ได้แดกกูอะ พี่ก็เดินขึ้นไปพอเดินขึ้นไปทุกคนก็นั่งเงียบไม่มีอะไรพี่ก็มองหาคนเปียกก่อนเลย ไม่มีใครเปียก
อ่า
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเคาะประตูห้องน้ำทุกคนก็บอกเจ ที่เนี่ยกูขออย่าเล่น
อืม
จริง เรื่องอะไรก็ได้วันนี้มึงอย่าเล่นอ่ะเราก็มึงอย่ามาแอคไอสัตว์เมื่อกี้มีใครเคาะประตู ลงทุนนะไอสัตว์ สารภาพนี่กูสาดน้ำไปเต็มที่เลย ไม่มีใครเจไม่มีใครลงไปมีมึงคนเดียวที่ลงไป อ่ะ มึงก็อำกูแบบนี้อีกแล้วมันต้องมีก็ไปเดินจับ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 ไอ้ช่วงระหว่างจับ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 อยู่เนี่ยไอ้พี่ก็คิดนะเฮ้ยกูสาดจริงนะ
อืม
อะไรจริงนะ เฮ้ย ใครวะสักพักเพื่อน1 ใน 6ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วแล้วแม่งก็วิ่งออกไปเลย
อืม
แม่งก็วิ่งออกไปเลย ตึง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 บอกโอ้โหพวกมึงแม่งทุ่มเทว่ะ คือพวกมึงจะเอากูให้ได้เลยว่างั้นเถอะ
อืม
อ๋อก็คือคิดยังคิดว่าเพื่อน
คิดว่า
พี่ยังคิดว่าเป็นเพื่อนแกล้งอยู่ยังไงก็คิดว่าเป็นเพื่อนแกล้งอยู่
แกล้ง acting คิดว่าเพื่อน
ว่าแมตช์นี้
acting
acting เล่น
โดนเอาคืนแน่นอน
โดนแน่นอน
เออเออ
อืม
ทีนี้พอไอ้นี่เขาวิ่งออกไปปุ๊บไอ้พอบรรยากาศมันก็เหมือนตอนที่พวกเราเจอกัน
อืม
ก็เริ่มแบบเริ่มตกใจเริ่มอะไรเป็นอะไร
อืม
ทีนี้ ไอ้ช่วงที่กำลังตกใจไปเนี่ยบอกเฮ้ยพูดเอาแต่พอดีเอาแต่พอดี ช่วงที่พี่กำลังพูดเอาแต่พอดีพอดีแต่พี่เนี่ยเงยหน้าเข้าไป ตรงห้องเนี่ยมันจะมีหน้าต่างอยู่ด้วย แล้วพี่ก็สะดุ้งแล้วพี่พอเงยหน้าอุ้ยไอ้เหี้ยตกใจพี่เห็นเงาลุงแก่ๆนั่งยองๆอยู่ตรงสันกำแพง
อืม
แล้วพี่ก็อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจ แล้วแบบ ก็หันมาหาเพื่อนมึงเห็นปะเนี่ยมึงเห็นเหมือนกูปะเนี่ย ไอ้เหี้ยตกใจใครวะลุงที่ไหนวะ พี่พอพี่พูดสิ้นเสียงพวกนี้ไปปุ๊บ ลุกกันหมด แล้วก็วิ่งแบบบ้านแตกอะภาพที่พี่เห็นเนี่ยคือมันเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่ง นั่งยองๆเหมือนนั่งสูบยาเส้น
อืม
เนี่ยมองเข้าไปในห้อง
มองมาทางที่ห้องเรา
มองแทนที่ห้องเราแต่พี่อย่าลืมไป
อืม
ว่าพี่อยู่ชั้นสาม
เออแล้วสันกำแพงคือมันสูงขนาดนั้นเลย
คือมันสูงมาก มันสูงมากเพราะบ้านของเก่าเขาทำปิดไว้หมดเลย
อ๋อ อืม อืมอืม
ใครขโมยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไอ้ใจพี่คิดว่า
คือกำแพงมันสูงถึงสามชั้นเลยเหรอฮะ
สูงมาก สามชั้น
อ๋อเหรอฮะ
คือห้องเนี่ยชั้นสามใช่ไหม
อืม
แล้วมันมีกำแพงขึ้นไปถึงชั้นสามแล้วก็มีหลังคาขึ้นไปอีก
อืม
แต่ว่าไอ้ที่พี่เห็นเนี่ยคือลุงแก่ๆเนี่ยนั่งยองๆนั่งมองหน้านั่งยองๆคนนั่งคนโบราณนั่งยองๆ แล้วพี่
เสื้อผ้าเขาใส่ยังไงจำได้ไหม
คลับคล้ายคลับคานะมันก็เป็นเหมือนคนแก่ทั่วไปมีผ้าขาวม้ามีอะไรพวกเนี้ยนั่งอยู่ซึ่งใจพี่เนี่ยตกใจคิดว่าเป็นขโมย
อ๋อ อ๋อ
อืม
แต่บรรยากาศเนี่ยเพื่อนเนี่ย มันวิ่งแล้ว มันวิ่งลงไปแล้วตึงตั้งตึงตั้งโคมคามไอพี่ก็วิ่ง
อืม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 
หลังจากนั้นเพราะว่าเพื่อนก็วิ่งกันหมดเราก็ไอ้นี่กันหมด เราก็ไอ้เหี้ยรอกูด้วยไม่รู้อะไรเป็นไรก็วิ่งกันออกไป พอวิ่งออกไปปุ๊บทุกคนก็พูดมึงเห็นใช่ไหมมึงเห็นใช่ไหม ที่นั่งอยู่บนสันกำแพงมึงเห็นใช่ไหมคือบ้านของเก่าตรงนั้นน่ะ คล้ายๆเขามีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆแบบผีบ้านผีเรือนผีคนอะไรที่เขา
เจ้าที่
เฝ้าสมบัติ
อ่า
อืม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 
อ๋อ
เขาเลี้ยงไว้เฝ้าสมบัติหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งระหว่างทางเนี่ยจะมีเครื่องเส้นมีอะไรพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลย
แล้วเราไปทำไมนะพี่
เป็นคือไปเที่ยวเฉยๆคือพอเที่ยวผับเสร็จไม่มีที่ไป
อารมณ์ไปนอนบ้านเพื่อนอ่ะ
ก็เลยจะไปนอนบ้านเพื่อน
พอเมาเมาไปด้วยกันก็ไปนอนบ้านใครสักคนหนึ่งยุคนั้นจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ไอคนที่ห้ามพี่ก็คือไอคนที่คนเจ้าของบ้านเนี่ยบอกอย่าเล่น แล้วพี่เนี่ยขับรถไปจอดตรงนั้นคนเดียวแล้วเราวิ่งออกไปจนถึงปากซอยทุกคนออกมาหมดแล้วพี่ต้องเดินกลับไปเอารถอะ
อืม อืม อืม
ตีสาม
อืม
หลังจากที่ออกมาแล้วอ่ะมีการแบบมานั่งคุยกับเพื่อนไหมว่าเฮ้ยเห็นอะไรเห็นลุง
ทุกคนพูดเหมือนกันหมดก็คือ ทุกคนเนี่ยพูดตั้งแต่แรกก่อนที่พี่จะขึ้นมาจากห้องน้ำ ก็คือทุกคนเนี่ยเห็นคนเห็นเงาคน ว่าเดินอยู่บนรอบสันกำแพง
อ
อื
ื
ม
แต่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นพี่
ม อ๋อคิดว่าพี่ไปแกล้งอ้าว
คิดว่าพี่ไปแกล้ง
แต่สันกำแพงมันสูง
อ่า
มันคนสามารถปีนขึ้นไปได้ไหมฮะ
เท่าที่พี่จำได้คือปีนไม่ได้เพราะเขาทำกำแพงไว้กันขโมย
เขาเลยทำไว้สูง
อืม
เขาไม่สูงมาก
มากอุ้ยถ้าถึงสามชั้นนี่ก็คือสูงมากเลยนะ
อืม บันไดผ้าเนี่ยเอาว่าเสียวอะถ้าจะปีนอะอืม
อืมอืม
อืม
อย่างเงี้ยนะ
แต่ตอนนั้นคือตีสามด้วยไง
ตีสามด้วย
ใช่ป่ะตีสามด้วย
อืม
ใช่แล้วทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าพี่เนี่ย ลงไปหลอกผีเพื่อน
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าพอคุยกันเสร็จแล้วก็มันนึกกันขึ้นมาได้ว่าเดี๋ยวนะไอ้เจเข้าห้องน้ำ แล้วไม่มีใครลงไปข้างล่างประตูไม่ได้เปิดแล้วกำแพงสูง
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ไอ้นั่นวิ่งคนแรก
อ๋อคือทุกคนเห็นหมด
อื ม
ทุกคนเห็นหมด
อืมอืม
ทุกคนเห็นหมด
อืม
อันนี้คือเป็นการเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเวลาที่พี่ไปที่ไหนอ่ะ มันจะเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม
หนึ่งเรื่องสองเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องแล้วพี่เจอเองนะ
อืม
อืม
จนกระทั่งสุดท้ายพี่เริ่มชินกับมัน
คนไรนี่แหละ
มีเรื่องก็ที่เคยพูดให้ฟังว่าตอนนี้พี่หนีน้ำท่วมแต่ว่าเพื่อนพี่เป็นคนเจอ ที่ไปนั่งตั่ง หนีน้ำท่วมไปอยู่
ในปีที่
น้ำท่วมใหญ่ใช่พี่หนีไปบ้านลุงที่สัตหีบซึ่งบ้านที่ไปอยู่เนี่ยปือลุงก็เอาบ้านเอาไม้เก่า
ปีน้ำท่วมใหญ่
มาประกอบกันเป็นบ้านเรือนไทย หลังใหญ่มากห้องน้ำเท่าเนี้ยห้องน้ำอะใหญ่มากแล้วมันมีตั่งพี่เรียกว่าตั่งเจ้าเมือง พี่ก็เห็นตรงนั้นปุ๊บพี่ก็อุ๊ย น่าเล่น ก็ไปนั่งเล่น ไปนั่งเล่น แล้วก็ อาบน้ำอะไรกันเสร็จสับก็ห้องน้ำเนี่ยมันต้องเดินผ่านในตั่งนี้ไป พี่ก็เอามุ้งคลุมหัวทาแป้ง แล้วก็หลอกเพื่อนไอ้เหลี่ยมนี่แหละ
อ่าอ่า
ทาแป้งแล้วก็ เอามุ้งคลุมแล้วก็เดินเฮ้ยกูมาเอาชีวิตมึง ไอ้เหลี่ยมก็บอกโอ้โหพี่เฮี้ยจัดเลยเนี่ยอันนี้คือบ้านก็ไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วก็พี่เลิกเล่นสักทีเรื่องแบบเนี้ยผมขอมันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย
อืม
บอกก็แหมมึงก็ทำเป็นไอ้นี่ไปได้กูไอ้ทำเป็นจริงจังอ่ะพี่ก็ไปนั่งที่ตั่ง มันก็เดินไปอาบน้ำมันก็เดินกลับมาเอ้าพี่มานั่งทำอะไรตรงเนี้ย แล้วพี่ก็เล่นกูไม่ใช่พี่มึง
อืม
<laughs> ไอ้เรียกก็บอก กูเหนื่อยกับมึงจริงๆพี่กูเหนื่อยใจกับมึงจริง
อืม
อาจารย์เป็นคนอย่างเงี้ยแล้วถึงแบบเราก็เอ๊ะจริงไม่จริง
อ่า
ๆ
ไง
อ่า
เขาก็เดินเข้าห้องไปแล้วพี่ก็นั่งพี่ก็ไม่รู้ทำไม่มีใครเล่นด้วยนอนแม่งเลยแล้วพี่ก็
อืม
เออ
นอนตรงนั้นนะ ตอนกลางคืนนอนก็ ได้ยินเสียงหัวเราะ ได้ยินเสียงคนเดิน เดินรอบๆกัน แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะ
อืม
หัวเราะเราก็เข้าใจว่าเสียงทีวีกับไอ้เพื่อนไอ้เรียนอะไรที่นั่งอยู่ในห้องดูทีวีอะไรเงี้ยแต่พี่ดึกแล้ว
อืม
พี่ก็นอน รุ่งเช้ามาก็ไม่ได้พูดอะไรก็ บอกกับไอ้เหลี่ยม บอกว่าแหมดูทีวีกันดึกเลยนะอะไรเงี้ยทุกคนก็เงียบไม่ได้พูดอะไรคืนที่สอง พี่ไปเคาะเรียก พี่ก็ได้ยินเหมือนเดิมแล้วพี่ก็ไปเคาะเรียกแล้วพี่บอกว่าเฮ้ยกูรู้สึกว่ากู ไม่ค่อยสบาย เหมือนจะเป็นไข้
อืม
ก็นอนพักอีกสักคืนนะดูอาการปรากฏว่าพี่กลับมานอนก็นอนที่ตั่งนั่นแหละไข้ขึ้นสูงมาก ก็นอนแล้วก็ไอ้พวกนี้เขาก็เดินมาดูไอ้เหลี่ยมเขาบอกว่าไก่ตังก็เดินมาบอกว่า ช่วงที่เขาเดินเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยเขาเห็นคนล้อมพี่เต็มเลยนะ
เหรอ
เออ คนยืนมองพี่อะล้อมยืนล้อมเต็มเลย
แต่งตัวไงอ่ะ
แต่งไม่ได้บอกว่าเป็นรายละเอียดแต่งตัวอะไรไงแต่เหมือนคนแบบเป็นคนยื
อืม
นมุงดูพี่อะ
อืม
เงาเหมือนเงาคนมุงดูพี่เต็มไปหมดเลย
อืม
แต่ผมไม่รู้ตาฝาดป่ะนะและคืนที่สามเนี่ยพี่ไม่รู้ตัวละ
ไม่สบายป่วยนะ
ก็คือไข้หนักแล้วก็ไอ้เหลี่ยมเนี่ยต้องเอาพี่ไปโรงพยาบาล แล้วช่วงระหว่างมันไปพูดที่พี่ฟังบอกมันเห็นตอนที่เอาพี่ออกจากตั่งอะ บอกว่ามันเห็นเป็นเหมือนเป็นเงาคน นั่งยืนสลับกันอยู่ตรงบริเวณนั้น
อืม
เหมือนเฝ้าเหรอ
นี่นะ เหมือนเฝ้าอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอาพี่ออกไปแล้วมันบอกว่าท่าพี่อ่ะตอนที่พาพี่ไปโรงพยาบาลอ่ะมือพี่อะพี่อยู่อย่างนี้ ไอ้เหลี่ยมมันบอกว่าเหมือนพี่กำลังลำอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
เออ
อืม
แล้วแต่พี่ยังไม่รู้ตัวนะ
อืม
แล้วก็เข้าไปที่โรงพยาบาล ลุงหลานคนเดิมก็มาบอกว่า พี่เจเล่นอะไรหรือเปล่า แบบได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรก่อนพักก่อนนอนอะไรไหมบอกโอ้โหอย่าว่าแต่ไหว้เลยแกเล่นผีเข้าด้วย
อืม
แกเล่นในเจ้าเมืองไง ไอ้หลานก็รีบไปขอเข้ามาเลยไม่รู้
อืมอืม
อืม
แล้วก็พี่ก็ตรวจโรงพยาบาลศิริกิติ์ เสร็จ ไอ้เหลี่ยมพูดพี่ ถ้าหมอบอกว่าพี่ไม่ป่วยเป็นอะไรเลยพี่ว่าไง
อืม
ไม่มีทางไอ้เหี้ยกูไข้สูงขนาดนี้
อืม
กูต้องเป็นอะไรสักอย่าง
อืม
ก็ไปหาหมอหมอบอกตรวจสุขภาพหมดแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยเลือดปกติเชื้อโรคไม่มีไข้เคยอะไรคุณไม่มีทั้งนั้น แล้ววันนั้นคือเวลาเดียวกันเลยนะช่วงเวลาที่ไปโรงพยาบาล2-3 ชั่วโมงเป็นช่วงที่หลานพี่จะไปขอเข้ามาอะไรกับลุง
อืม
แล้วพี่ก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็หายแบบไม่เคยเป็นอะไรเลย
อืม
อืม
แล้วก็พี่ก็กลับไปนอนที่เดิม
อืมที่ต่าง
ที่ตัง พี่กลับไปนอนที่เดิมแล้วก็ไอ้เหลี่ยมก็เอาพี่เข้าไปนอนในห้อง ก็บอกว่าพี่เลิกนอนตรงนี้ซะแล้วก็ไปนอนเล่นอะไรตรงนั้นแล้วก็เวลาพี่แบบ
อืม
แล้วพี่ก็ติดพี่จะติดเล่นนิดนึงแต่พอตกกลางคืนปุ๊บเนี่ยนั่งให้พี่กินอะไร
อืม อืมแล้วก็
อืม
เนี่ย
ยังเล่นอยู่
พี่ก็เอาอีกแล้วเนี่ยพี่ก็เป็นคนอย่างเงี้ย
อืม อืม
มึงจะเล่นอะไรกันนักหนาวะ
อืม
แล้วพี่บอกเมื่อกูแค่หันมาถามมึงเฉยๆกูไม่ได้อะไรเลย
อืม อืม
แล้วก็คืนนั้นก็เหมือนเดิมก็คือได้ยินเสียง
หัวเราะ
หัวเราะเสียงคนเดินเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องจับพี่เนี่ยไปจุดธูป
เออ
ยกมือ
ขอขมา
ขอเข้ามา
เอามา
อืม
เออ
เอาทุกคนจะนอนนะ
ใช่บอกพี่ผมขอทำเพื่อพวกผมสักครั้ง
อ่า
นั่นก็เป็นครั้งเดียวที่ พี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่
อืม
เพื่อนๆเล่าให้ฟัง
อืมอืม
อืม
ก็ประมาณนี้
อืม
พอไปไหนก็
ครับ
เจอ
เป็นคือเริ่มมาจากที่ตัวเราเองเป็นคนเล่น
อืม
ไม่กลัว
ก้มดูใต้วางขาเอาขี้เถ้าทาตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำหมด
ทาเพื่อนนะไม่ได้ทาตัวเอง
โอ้โห
ไปเที่ยวภูเก็ตอะไรเงี้ยก็เจอเนี่ยตรงนี้เขาว่าผีดุมีขี้เถ้าขี้เถ้าพี่ขี้ป้ายทา
อืม
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อขี้เถ้าทำดู
อืม
โอ้ยสัตว์มึงเล่นกับกูอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็ดูคือแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่งเงาใครวะคือตัวเองเห็น
อ๋ออืม
เฮ้ยมากี่คนวะ ไปหลงป่ากันอะไรเงี้ย นับดิไอ้เหี้ยพี่ไปกัน7 คนพี่นับคนสุดท้ายพี่นับ 8 เล่น
อันนี้เล่นอืม
ไอ้1 2 3 4 8 9ใครวะ
อืม
เสียงมาจากข้างหลังพี่
อืม
แล้วพี่ก็ อุ๊ย โดน
อืมอืม
อะไรเงี้ยกูอยู่ตรงกลาง <laughs> จะไปเดิน อยู่ตรงกลาง แบบพี่จะเจออะไรแบบเนี้ยแต่แบบมันชินอ่ะก็เลยไม่ได้
ไม่ได้นี่อะไรเพราะว่ามัน
ต้องแบบผวา
คือ
ก็ไม่รู้
อะไร
เราก็เล่นบ้างแต่ว่าเราจริงบ้างเนี่ยบางทีคนก็จะคิดว่าเราเล่น
ว่ามันคืออะไร
ว่าเราเล่นแต่
อืม
ว่าแกเล่นหนักอ่ะแกเล่นลงทุน
พี่ เออ
ลงทุนเนาะ
เออแกจะหลอกใครสักคนทำอะไรเนี่ย
การแสดงแบบ ลงทุนเป็นราคา
ลงทุนแบบเอาง่ายนะไอ้ที่ว่าผีบ้านอีกอันนึงอ่ะที่มันเล็บยาวๆอ่ะถ้าเกิดข้างมันพอปีนได้หน่อยพี่ก็ไม่เชื่อหรอก
อืม
ว่าจะเป็นผีแต่มองแล้วมันปีนไม่ได้แค่นั้นแหละก็เลยยังเป็นความสงสัยอยู่อืม
ทุกวันนี้ก็ยังสงสัย
อืม
Bangkok Horror.